สวัสดีครับหมอเก่ง Channel พามาชมฝรั่งหงเป๋าสือของหมอเก่ง ว่ามันจะได้กินไหมครับอาทิตย์ที่แล้วเดือนที่แล้วดอกออกเต็มไปเลยปรากฏว่ามาวันนี้ ดอกหายไม่ติดลูกเกิดจากอะไรครับทำไมมันไม่ติดลูกเนี่ย ดูสิครับนี่ ร่วง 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 ร่วงหมดเลย ทั้งที่ลูกดอกแบบนี้ฮะในออกเต็มไม่ทราบสาเหตุว่าทำไมมันร่วงนะครับ ไม่ทราบสาเหตุจริงๆอ่ะค่อยๆเรียนรู้ไปครับพามาชมฝรั่งของหมอเก่งที่ครับเนี่ยร่วงหมดเลยครับ ดอกก็ออกนะดอกก็ออกครับแต่ว่าไม่ติดลูกอ่ะร่วงหมดเลยครับ ร่วงหมดเลยครับต้นนี้จะได้กินไหมครับเหลือไหมครับ โอ้โหปรากฏว่ายังเหลือให้กิน <laughs> ยังเหลือให้อยู่นะครับเราห่อแบบง่ายๆอะถุงนี่แหละครับผิวผิวไม่สวยเลยเนาะห่อพลาสติกแบบนี้ครับ นี่ฮะ ผิวก็ยังไม่สวยครับเราไม่ได้ห่อกระดาษหรือเปล่าอ่ะค่อยเรียนรู้ไปอ่ะอ่ะน้ำขังเหรออ่ะช่างมันเถอะช่างมันเถอะยังพอหลงเหลือไว้ให้อยู่หนึ่ง สองครับเมื่อไม่ทราบสาเหตุจริงๆว่าทำไม มันร่วงครับมามาดูต้นนี้หน่อยสิ ว่าจะหลงเหลือให้กินไหมเอ่ย เหลือไหมเอ่ยก็ร่วงเหมือนกันนะครับอ้าวยังเหลืออยู่นะครับเหลืออยู่เหลืออยู่สองลูกโอ้โหผิวพลาสติกมันเสียดสีเลยครับไม่สวยเท่าไหร่ครับ ไม่สวยเท่าไหร่ครับแล้วก็เอาเด็ดไปกินดีกว่าครับหนึ่ง สองได้สองลูกครับ ดูสิดูสิอุ้ยอุ้ยที่สองลูกสองลูกอ่ะเดี๋ยวเราค่อยมาเอาใหม่ครับ มาดูซิต้นอื่นๆเป็นยังไงบ้างเอ่ย โอ้โหฝรั่งเนี่ยฮะมันออกดอกเยอะอยู่นะครับออกดอกเยอะแต่ว่าไม่ค่อยจับลูกเลยเนาะ เนี่ยออกดอกเต็มต้นแต่ว่าใบร่วงนะครับ นี่ สาเหตุดอกร่วงนี้ดอกร่วงไม่ใช่ใบร่วงดอกร่วงเราไม่ยังไม่ทราบสาเหตุเลยนะฮะ ค่อยๆเรียนรู้กันต่อไปมาดูซิอ่ะกิ่งนี้ทำไมมันหักครับ เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นสุกหรือยัง แตวแตวแตวผิวไม่สวยไม่เป็นไรเราไปกินเอง เราไปกินเองครับมา ลูกนี้เราเอาไปกินเองครับอุ๊บอุ้ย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 นี่ฝรั่งไส้แดงครับหงเป๋าสืออ่ะฮะกิ่งจะหักหรือเปล่าลูก สุกหรือยังเอ่ยสุกหรือยังเอ่ย สุกไม่สุกพ่อก็จะเอาไปกินนี่แหละมาอ้าวหักเลยครับ มาอันนี้ก็ เอาไปเลยครับโอ้โหลูกนี้สวยลูกนี้สวยลูกนี้สวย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 นานๆจะเจอลูกสวยๆนะครับ อึ๊บนี่ เฮ้ย ลูกนี้แหละครับ สีเน่าเน่า เน่าเน่าด้วยวะ เอา โอ้ย อันนี้เน่าของแท้เน่าของแท้เลยลูก อ่ะลูกนี้กำลังแก่ครับอ่ะรอรอรอสองลูกนี้กำลังแก่ครับ โอเคครับอ่ะบรรยากาศชมบรรยากาศสวนฝรั่งหงเป่าซื้อของหมอเก่งเอ้ยอันนี้ทำไมมันโดนอะไรกัดครับ อะไรกัดวะ โอ้ มา เก็บไปกินครับเก็บไปกิน เป็นไงบ้างล่ะครับฝรั่งหงเป่าซื้อครับใครทราบสาเหตุว่าทำไม ดอกมันร่วงไม่ค่อยติดลูกครับเกิดจากอะไรแจ้งหมอเก่งมาหน่อยนะครับนี่เราปลูกไม่ได้ใช้สารเร่งอะไรครับนี่เอ๊ะต้นนี้เหมือนกับติดลูกเยอะเนาะ ร่วงไหมเอ่ยลูก ยังอยู่อยู่นะครับ แต่จริงๆเนี่ยมันร่วงหมดเลยนะครับ แบบนี้ร่วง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 แบบนี้ ใครทราบสาเหตุแจ้งหมอเก่ง Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ